สวัสดีครับ วันนี้อาร์ตจะมารีวิวตัวอ่า จี ที Premium นะครับ วันนี้ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งสี่เจ็ดสาม นะครับ จี ที Premium ขับสอง สีเทาดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าตัวนี้อาร์ตได้ตกแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ
จุดแรกนะครับที่อาจจะแนะนำนะครับจะเป็นตัวของโลโก้ Pajero Sport นะครับตัวนี้เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะครับสีโครเมียมตัดกับตัวรถสีเทาดำนะครับและจุดที่สองนะครับจะเป็นตัวของสเกิร์ตนะครับ Sport Rider M ตัวนี้เป็น วี สอง นะครับ ติดตั้งนะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับคันนี้ลูกค้า request มาบอกว่าอยากได้แค่ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ก็อาจจะดูเรียบๆนะครับคันนี้ไม่ได้แต่งเยอะนะครับเหมือนคลิปเก่าๆที่อาร์ตได้ลงไปนะครับส่วนลูกค้าคนไหนเนี่ยที่สนใจนะครับโปรโมชั่นของ Pajero สามารถ add ไลน์นะครับตาม คิว อาร์ Code นะครับหน้าจอเนี่ยสามารถ add มาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ลูกค้าที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ